น่ากลัวไหม เอ่อ ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เนาะ <laughs> จริงๆแค่หน้าตาผมอย่างเดียวมันก็น่ากลัวแล้วไม่เห็นต้องทำ บรรยากาศให้มันน่ากลัวเลย ก็จริงๆที่ทำบรรยากาศให้มันน่ากลัวอย่างนี้เนี่ย เพราะว่าวันนี้ ผมจะมา แนะนำนิยายเรื่องใหม่ล่าสุดของผมนะฮะ ที่ผมเขียนกับสำนักพิมพ์ Sofa Publishing นะฮะ แล้วก็เป็นหนึ่งในนิยายใหม่ที่ออกในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยนะครับ ซึ่งงานหนังสือเนี่ยปกติแล้วเราจะมีการจัดกันที่ศูนย์ประชุมเศรษฐกิจ แล้วก็ย้ายมาที่ Impact เมืองทองธานีนะฮะ แต่ว่าเนื่องจากในตอนนี้ประเทศไทยเรากำลังประสบปัญหาวิกฤตโรคโควิดระบาดนะฮะ เราก็เลยยกเลิกการจัดงานหนังสือ แล้วก็มาขายหนังสือออนไลน์แทน เพราะฉะนั้นแล้ว การจัดงานหนังสือออนไลน์ก็เริ่มแล้วนะฮะ วันที่ ยี่สิบห้า นี้ก็เริ่มเป็นวันแรกแล้ว แล้วก็เอ่อเนี่ยอยากจะแนะนำอยากจะขายของ คือคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อขายของโดยเฉพาะเลยนะครับ ทุกคนที่เป็นเพื่อนผมใน Facebook เนี่ยก็น่าจะเห็นผมโฆษณารัวๆแล้วตั้งแต่ช่วงที่ผมเขียนนิยายเรื่องนี้ลงในเว็บไซต์ horrorism dot com นะครับ แต่ว่าตอนนี้นิยายเรื่องนี้ได้ตีพิมพ์เป็นรูปเล่ม แล้วก็วางจำหน่ายในงานหนังสือออนไลน์นี้ด้วยนะครับ ก็คือเรื่องนี้ นี่วิญญาปาสาณนะครับ วิญญาปาสาณคือภาพปกมันจะค่อนข้างน่ากลัว เดี๋ยวซูมให้เห็นใกล้ๆเลย มันจ้องตาคุณอยู่ <laughs> วิญญาปาสาณนะครับ อ่านชื่อแล้วจะ อาจจะไม่เข้าใจความหมาย เพราะว่ามันเป็นคำศัพท์ที่ไม่ค่อยได้พบเห็นกันในชีวิตประจำวันทั่วไปนะครับ โอเค วิญญาเนี่ยคุณรู้ความหมายแน่นอนอยู่แล้วล่ะว่ามันแปลว่าวิญญาณ แต่ปาสานเนี่ยมันแปลว่าหิน เพราะฉะนั้นแล้ววิญญาปราสารเนี่ยมันก็คือวิญญาณที่มันสิงสถิตอยู่เนี่ยแถวแถวหิน ถ้าเกิดคุณดูภาพหน้าปกคุณจะเห็นนี่มันมีกองหินที่มันตั้งขึ้นมาจากพื้นดินคล้ายๆกับเอ่อ Stonehenge ที่อังกฤษนะฮะ เป็นลักษณะเดียวกัน วิญญาปาสาณเป็น นิยายแนวพีเรียดเรื่องที่สองของผม เรื่องแรกก็คือเรื่องกริดกันแสงที่เขียนในชุดตายแล้วไปไหนนะครับ ก็เป็นพีเรียดย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลที่ห้าที่สี่ต่อที่ห้านะฮะ ส่วนวิญญาปาสาณเนี่ยย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นอีกหลายร้อยปีเลย ก็คือ ในสมัยที่ประเทศไทยยังไม่มี ยังไม่ได้รวมตัวเป็นอาณาจักร ยังไม่ได้รวมตัวเป็นเป็นดินแดนเป็นเมือง ก็จะเป็นชนเผ่าต่างๆที่กระจัดกระจายกันอยู่ทาง ถ้าเป็นปัจจุบันก็จะเป็นทางภาคเหนือของประเทศไทยนะครับ ในชนเผ่าเหล่านั้นเนี่ยก็มีความเชื่อมีขนบธรรมเนียมมีวิถีชีวิตที่ อิงกับสิ่งที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ก็คือเกี่ยวกับเรื่องภูตผีวิญญาณ เป็นเรื่องปกติเพราะว่าคนในสมัยปัจจุบันเนี่ยเวลาเกิดปรากฏการณ์หรือเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามที่ไม่สามารถอธิบายได้ก็มักจะเอ่อบอกว่าเป็นฝีมือของภูตผี นะฮะวิญญาปาสาณเล่าถึงเล่าถึงนะเล่าถึงอาณาจักรในอดีตก็คือเป็นดินแดนเป็นชนเผ่าชนเผ่าหนึ่งชื่อว่าชนเผ่าเต็กอันนี้เป็นนามสมมุตินะไม่มีอยู่จริงผมแต่งขึ้นมาเองนะครับ เป็นชนเผ่าเต็กนะฮะที่ก็เป็นชนเผ่าเล็กๆชนเผ่าหนึ่งแต่ว่าเต็กเนี่ยถูกรุกรานโดยอาณาจักรล้านนานะฮะล้านนาในสมัยก่อนก็ถือว่าเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มากนะครับแล้วก็ ไปตีเมืองนู้นเมืองนี้เพื่อขยายอาณาเขตเพื่อหาเมืองขึ้นนะครับก็จนโหมีเมืองขึ้นมากมายหลายสิบเมืองนะฮะ หนึ่งในนั้นก็คือเต็กนี้ด้วย หลังจากเหตุการณ์การไปตีเมืองเต็กเนี่ย กษัตริย์ของล้านนาก็คือพระเจ้าเกศอุดรเนี่ยก็ได้ไป ฟันพระเศียรของเจ้าเมืองเต็กนะครับก็คือ ก็คือ พญาผาคำนี่จำชื่อตัวละครตัวเองไม่ได้ <laughs> ขอโทษพญาผาคำ หลังจากเหตุการณ์การตัดเศียรเนี่ย มันจึงกลายเป็นคำสาปเป็นคำสาปที่โยงใยมาจนถึงปัจจุบัน นิยายเรื่องนี้เล่าถึงสองชาติสองภพก็คือภพปัจจุบันนะฮะแล้วก็ภพอดีตก็คือสมัยล้านนาสมัยต้นล้านนา คำสาปของการตัดเศียรเนี่ยมันโยงใยมาถึงบุคคลในปัจจุบันเพราะว่าพ่อเลี้ยงสิทธิกรที่เป็นมหาเศรษฐีนะฮะทางเหนือเนี่ยเป็นพ่อของนางเอกของเรื่องก็คือพันวรินทร์เนี่ย ถูกตัดคอตายด้วยเหมือนกันนะครับเพราะพ่อเลี้ยงเนี่ยสืบเชื้อสายมาจากทางล้านนาเหมือนกันนะฮะซึ่งก็เป็นนิยายแนว พีเรียด ระทึกขวัญ สืบสวนนะฮะเพราะว่าจะต้องมาตามหาตัวว่าใครกันแน่ที่เป็นฆาตกรในการฆ่าพ่อเลี้ยงสิทธิกร ซึ่งคำสาปเนี่ยมันไม่ได้มีแค่การตัดหัวนะฮะมันหลังจากเหตุการณ์ตัดหัวไปแล้วเนี่ย ภายในเจ็ดวันจะมีคนตายเก้าสิบเก้าคนและเป็นเช่นนี้มาตลอดในรอบหลายร้อยปีเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อพ่อเลี้ยงสิทธิกรเนี่ยถูกฆ่าด้วยการตัดหัวอันสืบเนื่องมาจากคำสาปโบราณนี้เนี่ย ภายในเจ็ดวันหลังจากนี้ก็จะมีคนตายเก้าสิบเก้าคนดังนั้นพระเอกของเรื่องก็คือวีรพันธ์ซึ่งเป็นเป็นแฟนของพันวรินทร์นะฮะแต่ถูกที่บ้านกีดกันเนี่ยก็จะต้อง เอ่อหยุดยั้งเหตุการณ์นี้เพราะว่าเขาเป็นคนเดียวที่ได้อ่านบันทึกโบราณเกี่ยวข้องกับราชวงศ์ล้านนานะฮะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่ถูกซุกซ่อนในอดีตนี่คือ เอ่อเรื่องย่อคร่าวๆนะครับของวิญญาปาสาณ ทีนี้ความน่าสนใจของเรื่องนี้เนี่ยก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วนะว่ามันเป็นนิยายแนวพีเรียดเพราะฉะนั้นแล้ว มันก็จะมีการเล่าเรื่องในปัจจุบันแล้วก็เล่าไปถึงในอดีตซึ่งไอ ในส่วนของพีเรียดเนี่ย เอ่อจะบอกว่ามันยากมากในการเขียน เพราะว่ามันเป็นพีเรียดที่เล่าถึง เล่าถึงกษัตริย์ เล่าถึงราชวงศ์ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในการเขียนเนี่ยผมก็ต้องใช้คำราชาศัพท์นะฮะ ซึ่งเป็นราชาศัพท์แบบสมัยโบราณนะครับ นอกจากนั้นยัง เป็นภาษาเหนือ <laughs> ซึ่งผมเองเนี่ยเป็นคนเอ่อจริงๆถือกำเนิดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีภาคใต้เลยนะ แต่ว่าพูดภาษาใต้ไม่ได้นะ คือไม่มีความรู้ภาษาเหนือเลย ภาษาเหนือ เอ่อ ภาษาล้านนาผมความรู้เป็นศูนย์เลย แต่กระแดะเนาะ <laughs> กระแดะจะเขียนภาษาเหนือ เพราะฉะนั้นแล้ววิธีการทำงานก็คือเราก็เขียนไปตามปกติ เขียนบทสนทนาตามปกติ แล้วก็ ก๊อปปี้ บทสนทนาเนี่ยส่งให้เพื่อนที่เป็น เอ่อ คนเหนือช่วยแปลให้ แล้วก็เอากลับมาแปะทีละประโยคทีละประโยค จนจบเรื่อง มัน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเล่มที่มีการทำงานค่อนข้างยากมากๆ แล้วก็ข้อมูลเยอะ ข้อมูลเกี่ยวกับ เอ่อ เกี่ยวกับอาณาจักรในอดีต เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับความเชื่อนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องการตั้งหินของคนสมัยโบราณอะไรเงี้ย ซึ่ง โอ้ มันทำงานยากมากๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเล่มที่เมื่อ เสร็จสมบูรณ์ออกมาเป็นรูปเล่มแบบนี้แล้วเนี่ย โอ้ ภูมิใจแล้วก็อิ่มใจดีใจ ดีใจที่ มีคนอ่านแล้วก็ รู้สึกชอบ รู้สึกว่ามันสนุกตั้งแต่ตอนที่มันอยู่บนเว็บไซต์แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วก็ เอ่อ อยากจะขอฝากนิยายเรื่องวิญญาปาสาณเรื่องหนึ่งนะครับ เอ่อ มีเกร็ดเล็กๆน้อยๆนิดนึงก็คือผมเนี่ยได้ไอเดียในการเขียน คือจริงๆไม่ได้มีพล็อตอะไรอยู่ในหัวเลยนะ จริงๆตอนนั้นคือสมองแบบแบงค์มากว่างเปล่ามาก ไม่ ไม่รู้จะเขียนเรื่องอะไรต่อ ปรากฏว่าผมไปอ่านหนังสือ เป็นหนังสือแนวประวัติศาสตร์ เป็นหนังสือแนวสารคดีเกี่ยวกับเรื่องการสร้างบ้านแปลงเมือง อ่ะ ชื่อเรื่องหนังสือเลยคือสร้างบ้านแปลงเมือง เขาเล่าถึงต้นกำเนิดของประเทศไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณเลย แล้วผมมาอ่านเจอเนี่ย อ่านเจอว่าคนสมัยโบราณเนี่ยเขามีการตั้งหินขึ้นมา เพื่อเหมือนกับเป็น เขาเรียกว่าปริมณฑล ก็คือเป็นเขตแดนที่ใช้ในการสื่อสารกับจิตวิญญาณของธรรมชาติ สื่อสารกับพูดผีสิ่งที่มองไม่เห็น พออ่านถึงตรงนี้ปุ๊บนะ จำได้ว่ามันอยู่ประมาณหน้าที่หกที่เจ็ดของหนังสือเลย ซึ่งหนังสือหนามาก ผมอ่านไปประมาณ หกเจ็ด หน้าแล้วเจอเนี่ย เจอเรื่องนี้เนี่ย อยู่ดีๆมันก็มีพล็อตผุดขึ้นในหัวเลย เป็นพล็อตเกี่ยวกับเนี่ยพิธีกรรม ที่เกี่ยวข้องกับการตั้งหิน แล้วมันก็มีฉากการสู้รบ ปรากฏขึ้นมาในหัวเอง โดยที่แบบ กระสันกระเฮี้ยนกระหือรือจนต้องวางหนังสือเล่มนั้น คือตั้งใจอยากอ่านให้จบแต่ว่าอ่านได้แค่ประมาณ หกเจ็ด หน้าแล้วก็วางเลย แล้วก็มาเขียนเรื่องย่อ เขียนเรื่องย่อแล้วก็ เอ่อ โพสต์ลง Facebook ว่าเอ้ยเรามีไอเดียจะเขียนเรื่องนี้ ปรากฏว่าก็ได้รับเอ่อการติดต่อจากสำนักพิมพ์โซฟาบอกว่าเอ้ยงั้นลองมาเขียนเป็นนิยายแนวรายสัปดาห์ไหมอะไรเงี้ย ก็เลยโอ้ วางทุกอย่างทิ้งแล้วก็มาเขียนเลย มันเป็นเหมือนแบบ ผมเชื่อว่านักเขียนหลายๆคนน่าจะเป็นเหมือนกันคือมันมีเสียงในหัวว่าเออมึงมีพล็อตแบบเนี้ยคือมึงต้องเขียนเรื่องนี้นะทั้งๆที่บางทีแบบ ได้ไอเดียมาแค่นิดเดียวอะยังไม่ทันจะมีภาพอะไรในหัวเลยมันมีแค่ไอเดียเกี่ยวกับการตั้งหินเกี่ยวกับการตัดคออะแต่ว่า มันต้องเขียนมันต้องเขียนให้ได้และสุดท้ายก็ได้เขียนแล้วก็ปรากฏออกมาเป็นเรื่องนี้ซึ่งอีกนิดเดียวก่อนจะจบนะฮะก่อนจะจบเรื่องวิญญาปาสาณนะเพราะวันนี้จะเอ่อโปรโมทสองเรื่อง อีกนิดนึงนะครับก็คือ ผมอ่ะเขียนนิยายเรื่องหนึ่งก่อนหน้านี้ชื่อเรื่องว่าวารีสีเลือดซึ่งตีพิมพ์กับทางสำนักพิมพ์โซฟาไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะ วารีสีเลือดจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้ผมตั้งชื่อเอาไว้ว่าร่างศิราศิราที่เขียนด้วยตัวรอเรือแปลว่าน้ำนะฮะร่างศิราเป็นนิยายสยองขวัญที่เล่าถึงร่างกายกับน้ำแล้วปรากฏว่าพอผมได้ชื่อวิญญาปาสาณเนี่ยเอ้ยมันพ้องกัน เอ่อร่างศิราคือวิญญาณกับน้ำ วิญญาปาสาณคือวิญญาณกับหิน มันก็เลยกลายเป็นแบบไอเดียฟุ้งไปใหญ่เลยว่าโอ้อย่างนี้เราเขียนนิยายแบบจตุรคาตเลยดีกว่าแบบสี่ สี่ธาตุสี่ความสยองขวัญก็เดี๋ยว อีกสองเรื่องต่อมาก็คือมีอะไรนะร่างศิลาวิญญาปาสาณแล้วก็มีการทาหะคือการเวลากับไฟแล้วก็วายะโลหิตคือ เอ่อเลือดกับลมก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะเขียนในอนาคตแต่วันนี้ขอฝากนิยายเรื่องนี้ก่อนนิยายเรื่องวิญญาปาสาณนะครับตอนนี้สามารถสั่งซื้อได้ทางเว็บไซต์ sofa publishing dot com แล้วก็ทางเพจ Sofa Publishing ได้แล้ววันนี้ราคาก็ถูกกว่าการซื้อที่ร้านหนังสือแน่นอนนะครับเพราะว่ามีโปรโมชั่นในการลดราคาช่วงงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติด้วยจบเรื่องวิญญาปาสาณแว็บต่อไปอีกเรื่องนึงที่อยากจะโปรโมทเพราะว่าในงานหนังสือนี้เนี่ยผมมีงานเขียนออกสองเรื่องซึ่งวิญญาปาสาณเป็นเรื่องยาวไปแล้วอีกเรื่องนึงคือเรื่องสั้นเป็นเรื่องสั้นที่เขียนรวมกับเพื่อนนักเขียนของโซฟาจำนวนทั้งหมดสิบคนสิบเรื่องนะฮะในชื่อเรื่องว่า One Day ชื่อภาษาไทยคืออะไรนะ เอ่อ เดี๋ยวนะจำไม่ได้ หนึ่งวันก่อนฉันตายแล้วก็วงเล็บอีกครั้งเออจำได้แล้ว One Day คือผมจำได้แต่ชื่อเรื่องตัวเองต้องขอโทษสำนักพิมพ์ด้วยขอโทษคนดูคลิปด้วย One Day หนึ่งวันก่อนฉันตายอีกครั้งเอ่อผมยังไม่มีหนังสือเอามาโชว์เพราะฉะนั้นรบกวนทีมงานนะครับช่วยแปะภาพหนังสือตรงนี้ด้วย เป็น รวมเรื่องสั้นที่เล่าถึงมีธีมนะคือมีธีมกำหนดว่าเมื่อคนเราเนี่ยตายไปแล้วแต่ว่าเพิ่งมารู้ตัวว่ายังไม่ถึงคาดยมทูตเนี่ยก็เลยให้โอกาสเราได้กลับมามีชีวิตอีกหนึ่งครั้งแต่มีเงื่อนไขว่าหนึ่งชีวิต ที่ฟื้นคืนกลับมาในระยะเวลาแค่หนึ่งวันเนี่ย เราจะมีร่างกายที่เปลี่ยนไปคือไม่ได้ไม่ได้ปรากฏขึ้นมาในรูปแบบของตัวเองเพราะว่าเราตายไปแล้วคือร่างเราไม่อยู่แล้ว แต่ว่าจะปรากฏขึ้นมาในร่างใหม่และจะมีคนเห็นเราได้แค่คนเดียวก็คือปรากฏขึ้นมาในร่างของคนใหม่ที่ล่องหน แต่ว่าเราสามารถอนุญาตให้ใครก็ได้เพียงหนึ่งคนเนี่ยเห็นร่างกายของเราและในช่วงเวลาหนึ่งวันที่เรามีชีวิตอยู่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราสามารถทำอะไรก็ได้ นี่คือธีมหลักของเรื่องซึ่ง นิยายไม่ใช่นิยายสิเรื่องสั้นเรื่องสั้นของผมเนี่ยชื่อเรื่องว่า แกล้งนักใช่ไหมมาตายด้วยกันซะ เครื่องหมายตกใจ <laughs> นะฮะชื่อเรื่องเหมือนแบบ นิยายญี่ปุ่นสมัยนี้ที่ชอบตั้งชื่อยาวๆเนาะ แกล้งนักใช่ไหมมาตายด้วยกันซะเนี่ยเป็นเรื่องสั้นที่ผมได้ไอเดียมาจาก ข่าวที่ดังมากๆในช่วงปลายปีหกสองที่ผ่านมาก็คือข่าวการบูลลี่ข่าวการกลั่นแกล้งในโรงเรียน ถ้าใครอ่านงานของผม จะรู้ว่าผมเนี่ยมักจะหยิบเอาสิ่งที่เป็นประเด็น ต่างๆในสังคมที่กำลังเป็นกระแสมาเขียนถึงเพราะว่าผมเนี่ยอยากจะเล่าถึงปัญหาของสังคมว่าเอ๊ะมันมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นอยู่อยากจะให้คนอ่านเนี่ยได้อย่างน้อยๆก็ได้ตระหนักถึงปัญหาว่าเออมันมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นนะเผื่อเราเนี่ยต้องไปอยู่ในจุดที่มันเกิดปัญหาเหล่านี้ขึ้นเราจะได้หาทางรับมือแก้ไขได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อผมเห็นข่าวการบูลลี่ในโรงเรียน มีเด็กที่ผูกคอตายเพราะถูกเพื่อนกลั่นแกล้ง มีเด็กที่ไปขโมยปืนของพ่อมายิงเพื่อนที่แกล้งตัวเอง มันจึงกลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจและน่าหยิบมาเขียนแกล้งนักใช่ไหมมาตายด้วยกันซะเนี่ยเล่าถึงเด็กผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าชื่อว่าเนียบนะเป็นเอ่อเป็นเด็กวัดเป็นเด็กกำพร้านะฮะแล้วก็เพราะความเป็นเด็กวัดเด็กกำพร้าเนี่ยจึงถูกเพื่อนล้อเลียนเพื่อนกลั่นแกล้งมาตลอดก็ไม่เข้าใจมันจะไปล้อทำไมวะเด็กกำพร้าแล้วไงมันหนักหัวมึงเหรอ ก็เนี่ยแต่ว่าโอเค คนเรามันชอบเหยียดชอบบูลลี่ไงพอชอบเหยียดชอบบูลลี่ปุ๊บเนี่ยก็กลั่นแกล้งเนียบพอกลั่นแกล้งเนียบปุ๊บมันก็กลายเป็นปมฝังใจจนทำให้เนียบเนี่ย ทนไม่ไหวถึงจุดนึงที่แบบโหเขาถูกกลั่นแกล้งอย่างรุนแรงมากเขาก็ทนไม่ไหวก็เลยผูกคอตาย และเขาไม่ตายเพราะว่ายมทูตเนี่ยบอกว่าเขามีเวลาที่จะได้กลับมาทำเรื่องอะไรก็ได้อีกหนึ่งหนึ่งวันนะฮะเอ่อแล้วก็ปรากฏตัวให้คนเห็นได้แค่เพียงหนึ่งคนเท่านั้นเนียบก็เลยกลับมาแล้วก็กลับมาทำตามปรารถนาในใจของเขานะฮะที่ติดค้างอยู่ก็จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องสยองขวัญอะไรมากมายมันไม่ใช่เรื่องแบบน่ากลัวมากเป็นเรื่องที่ต้องการจะเสนอเสนอให้เห็นปัญหาจริงๆว่า ผู้ใหญ่เนี่ยมักจะชอบมองว่าการบูลลี่หรือการกลั่นแกล้งของเด็กเนี่ยมันเป็นแค่เรื่องเด็กเล่นกัน นะแค่เล่นกัน เคลียร์กันก็ได้แป๊บเดียวมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรแต่จริงๆแล้วเนี่ย สำหรับเด็กบางคนนะฮะปัญหาการกลั่นแกล้งเนี่ยมันใหญ่มากนะมันเกินกว่าความอดทนของเด็กในอายุวัยประถมวัยมัธยมเนี่ย จะรับได้จนบางคนเนี่ยเมื่อถูกกลั่นแกล้งมากๆก็เลยกลายเป็นปัญหาชีวิตกลายเป็นปมในชีวิตเมื่อโตขึ้นมาไอ้ปมนี้เนี่ยมันก็ไม่สามารถขจัดให้หายไปจากใจได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสารที่ผมต้องการจะสื่อในเรื่องนี้คืออยากจะให้ผู้ใหญ่เนี่ยมองเห็นปัญหาว่าไอ้การบูลลี่การแกล้งกันในโรงเรียนเนี่ยมันไม่ใช่แค่เด็กเล่นกัน มันคือเรื่องใหญ่ที่คุณต้องเข้าไป support ต้องเข้าไปช่วยดูแลต้องเข้าไป แก้ปัญหานี้พ่อแม่ของคนที่ถูกบูลลี่ก็ต้องเข้าไปช่วยไม่ให้ลูกตัวเองถูกบูลลี่พ่อแม่ของคนที่ไปบูลลี่เพื่อนก็ต้องไป ไปห้ามปรามไปบอกลูกว่าไอ้การกระทำนี้มันไม่ดีนะฮะ เอ่อมันจะส่งผลคือจริงๆผมเองเนี่ยก็เคยเจอ การบูลลี่มาตั้งแต่เด็กเพราะว่าผมก็เป็นเด็กตัวเล็กๆนะซึ่งถูกเพื่อนที่ตัวใหญ่กว่าแกล้งมาก็เลยกลายเป็นปมมาจนถึงทุกวันนี้เหมือนกันเลยอยากจะนำเสนอปัญหานี้นะฮะสำหรับเรื่องแกล้งนักใช่ไหมมาตายด้วยกันซะก็จะรวมเล่มนะย้ำอีกครั้งหนึ่งอยู่ใน รวมเล่มนะฮะรวมเรื่องสั้น OneDay นะครับ ชื่อภาษาไทย <laughs> จำไม่ได้อีกแล้ว OneDay หนึ่งวันก่อนฉันตายวงเล็บอีกครั้งเออจำได้แล้ว หนึ่งวันก่อนฉันตายอีกครั้งนะฮะสามารถสั่งซื้อได้พร้อมกับนิยายเรื่องวิญญาปาสานี้เลยในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติออนไลน์ที่จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้นะฮะจนถึงเดือนเมษายนนะครับก็รีบๆกันหน่อยเพราะว่าโปรโมชั่นเนี่ยมีเฉพาะในงานหนังสือนี้เท่านั้นนะฮะหลังจากนี้ก็ต้องซื้อราคาเต็มกันที่ร้านหนังสือแล้วซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปร้านหนังสือเมื่อไหร่เพราะว่าห้างยังปิดอยู่นะครับจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายก็ขอให้ทุกท่าน ช้อปปิ้งกันที่บ้านอย่างมีความสุขแล้วก็อย่าออกจากบ้านถ้าไม่จำเป็นนะเพื่อหยุดการแพร่เชื้อหวังว่าคนไทยจะ get well soon นะครับผมขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ